ตาหน่ายนะครับนำคนที่คิดบ่ดีนะครับ ผมบอกว่าคิดบ่ดีก็แล้วกัน เพราะว่าหยัง เพราะว่ามองโลกแคบโพดนะครับ เหตุก็เกิดมาจากที่แม่หน่อยเนาะ เพิ่นดีใจเมื่อวานที่เพิ่นถูกหวย แล้วก็มีคลิปต่างๆออกมา บ่ว่าสิคลิปทาง YouTube ทาง Facebook ทางเพจ ทาง TikTok หยังต่างๆเยอะแยะนะครับ ทุกคนร่วมยินดีแล้วก็ดีใจกับแม่หน่อย แล้วก็เห็นที่แม่หน่อยเพิ่นมีโชคมีลาภทางนี้เนาะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือป้ายทะเบียนรถเป็นป้ายใหม่ เป็นไผไผก็ซื้อครับ แต่ก็บ่แม่นว่าสิไปลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนปานนั้นนะครับ บ่แม่นสิไปซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนปานนั้น ถึงขนาดต้องมาคอมเมนต์ว่ากัน คอมเมนต์นี้นะครับ เป็นคอมเมนต์ที่ผมไปเจออยู่ใต้คลิปคลิปหนึ่งอยู่ทางช่อง YouTube นะครับ ก็เพิ่นเป็นคนยกลังกางเต็นท์ให้น้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ คลิปเพิ่นนะ เจ้าของคลิปเพิ่น เพิ่นก็ปักหมุดคอมเมนต์นี่ไว้เลย ผมไปเห็นแล้ว โอ้ย ท้อใจ ท้อใจนำความคิดแบบนี้นะครับ ผมอยากเว้าว่า ที่แม่หน่อยลาวบ่ได้เฮ็ดงาน ลาวมาอยู่นำลูก มาดูแลลูก มานู่นนี่นั่นกับลูกนี่ บ่แม่นว่าลาวสิบ่มีรายได้เด้ครับ รายได้ลาวก็มีนะครับ ผมอยากอธิบายให้คนคนนี้ฮู้ว่ารายได้ลาวก็มี บ่แม่นว่าบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน มาติดตามลูกจั่งซั้นจั่งซี้แล้วสิบ่มีเงินนะครับ แม่หน่อยลาวก็มีของลาวคือกันนะครับ บ่แม่นว่าบ่ได้เฮ็ดงานแล้วสิบ่มีเงินพอบาท สิมาเอาเงินลูกไปใช้จั่งซั้นจั่งซี้ ความคิดจั่งซี้คิดได้จั่งใดนะครับเนาะ นะ ผมเห็นคอมเมนต์นี่แล้วก็คือ มันเป็นคอมเมนต์ที่แคบมากนะ ความคิดผมนะ เป็นคอมเมนต์ที่แคบมาก แล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่ยึดติดกับสิ่งเก่าๆจนเกินไป ก็คือแม่นอยู่แต่เก่าลาวบ่มีแม่นบ่ล่ะ ก่อนสิดัง ก่อนสิอันนี้ลาวบ่มีก็จริง แต่อย่าลืมว่าแม่หน่อยลาวเป็นคนที่มีดวงทางนี้ เอา บอกง่ายๆคือมีดวงทางนี้ ลาวก็บ่แม่นว่าลาวสิเล่นหลาย กับบ้านหลังที่อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ บ้านที่เป็นบ้านไอ้ทรงโมเดิร์นนั่นล่ะ ก็ได้มาจากตรงนี้ล่ะนะครับ นะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็ ลาวก็ได้มาจากตรงนี้ ลาวมีโชคมีลาภตรงนี้ ลาวก็เอามาเฮ็ดบ้าน ส่วนเรื่องเมื่อวานนี้นะครับ จั่งใดลาวก็บ่ได้เดือดร้อน บ่ได้ไปอันนี้กับเงินลูกอยู่แล้ว เพราะว่าเงินลูกลาวก็เก็บให้ลูกอยู่แล้วนะครับ <coughs> คนที่มาคอมเมนต์นี่ก็คือเว้าง่ายๆคือว่าจักเพิ่นคิดจั่งใดเนาะ นะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือวันที่ 15 นะครับ แม่หน่อยลาวก็มีโชคทั้งของทาง สปป.ลาวนะครับ ทางนั้นก็หลักก็หลายบาท หลายหลักหกตัวพุ้นล่ะครับ ที่ลาวได้มามื้อนั้นนะครับ ลาวก็สิเอาตรงนั้นแหละเนาะ มาเล่นก็จักบ่ได้หลายดอก ก็จักสินิดๆหน่อยๆนี่แหละ เพราะว่าหยัง พอได้ทะเบียนรถใหม่มานำ ก็อยากอันนี้มึง ผู้ใดสิบ่อยากอันนี้แม่นบ่ล่ะครับ เป็นผม ผมก็อยากซื้อ เพราะหยัง เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตคุณจะมีรถใหม่สักกี่คัน สิมีทะเบียนรถใหม่จักกี่รอบ ทะเบียนรถใหม่ ทะเบียนบ้านใหม่ อิหยังก็ซ่างที่มันเป็นใหม่ๆนี่ ส่วนมากน่ะ เอาเว้าง่ายๆคือคนไทยเนาะ ก็มักจะตีเป็นตัวเลขทั้งนั้นแหละ แล้วก็ลองเสี่ยงดวงดู เผื่อมันมีโชคมีลาภ แล้วบาดนี้มันก็มีอีหลีนะครับ ทุกคนนะ ร้อยละ 99.99% เนี่ยดีใจกับแม่หน่อย แต่ก็สิมีส่วนไหนที่บ่ดีใจ ก็คิดได้อย่างเดียวคือว่า นั่น เอาเงินลูกไปเล่นอีกแล้ว ไสว่าสิบ่เล่น คือตรงนี้นะครับ ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ <coughs> เพิ่นได้มีการพูดคุยกันแล้วกับบอสโจว่าเรื่องนี้อย่าสิเอาเงินลูกไปเล่นจั่งซั้นจั่งซี้ มันสิมีปัญหาจั่งซั้นจั่งซี้ ก็คุยกันแล้ว ตรงนี้ผมเชื่อได้เลยว่าแม่หน่อยลาวก็ส่วนตัวของลาวมีอยู่แล้วล่ะเงินน่ะ ลาวบ่จำเป็นต้องไปเอาของลูกมาเล่นมาซื้อก็ได้นะครับ ก็คือจั่งก่อนหน้านี้นะครับ ที่มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นกับเรื่องพ่อเอกแม่หน่อยนี่ล่ะ ที่ไปติดตาม ไปอยู่กับลูก ไปดูแลลูก ก็มีกระแสขึ้นมาว่า เอ้า งานการคือบ่เฮ็ด คือมาเกาะลูกกิน อิหยังประมาณนี้ คือมันเป็นความคิดที่แย่มากนะ สำหรับความคิดลักษณะนี้ ความคิดที่แย่มาก แล้วก็เป็นความคิดที่แคบ อยากฮู้บ่ครับ เป็นหยังผมยังบอกจั่งซั้น การที่เด็กน้อยคนหนึ่ง <coughs> มาอยู่นำวงหมอลำ แล้วเกิดโด่งดังนะครับ ถ้าบ่โด่งดังก็สิอีกลักษณะหนึ่ง ก็สิคือเด็กน้อยทั่วไปที่เพิ่นก็ต้องสู้ชีวิตด้วยตัวของเพิ่นเองนะครับ แต่บังเอิญบัดนี้อีหล่าดัง พ่อแม่ก็เลยต้องมาอยู่นำ เพื่อหยัง เพื่อหนึ่งล่ะ หนึ่งล่ะครับ อยู่กับไผก็บ่อุ่นใจคืออยู่กับพ่อกับแม่ สอง เดินทางไปไสมาไสนี่ อยู่กับพ่อกับแม่นี่ก็อุ่นใจ เพราะว่าพ่อเป็นคนขับรถ แม่เป็นคนไปนำ เว้าง่ายๆคือเป็นอิหยังเขาเอิ้น เป็นกำลังใจให้ลูกตลอดเวลาน่ะ ผมก็เว้าบ่ถูกเนาะ มันเป็นคำที่ลึกซึ้งมากนะ แต่ผมเว้าบ่ถูกแล้วก็นึกบ่ออก ก่อนหน้านี้ผมนึกไว้อยู่ แต่ว่าบัดยามสิเว้าแล้วคิดบ่ออก เป็นเกียรติ เป็นศรี เป็นหยังให้ลูกจั่งซี้ล่ะครับ เวลาเดินทางไปไสมาไส ลูกก็จะได้มีแฮง ได้อุ่นใจว่า เออ นี่อยู่กับพ่อกับแม่ กินก็ได้ กินก็อิ่ม นอนก็หลับ เวลาไปพักผ่อนตามสถานที่ต่างๆ ที่ไปแสดง ตามรีสอร์ทมั่ง ตามวัดตามวาตามนี่มั่ง ก็สิอุ่นใจ เพราะอยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับคนที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆ เนี่ย เข้าใจเนาะครับเนาะ คิดว่าคนคอมเมนต์ คนไปอันนี้เพิ่นก็คงสิเคยเป็นเด็กน้อยมาก่อน เคยสิได้รับการดูแลจากพ่อจากแม่ เคยไปไสมาไสห่างๆ บ้าน ห่างพ่อห่างแม่ สิรู้สึกจั่งใดจั่งซี้ คนคอมเมนต์น่าสิฮู้อยู่ลักษณะนี้นะครับเนาะ แต่กรณีที่ว่าแม่น้อยเอาเงินลูกไปใช้ ไปอันนี้แล้วก็ คอมเมนต์มาลักษณะนี้เนาะ ผมเบิ่งแล้วนะ เป็นคอมเมนต์ที่คิดแคบนะ คิดแคบแล้วก็ติดอยู่แต่กับเก่าๆ เข้าใจอยู่ความหมายของลาวคือบ่อยากให้เล่น บ่อยากให้เอาเงินลูกไปเล่น บ่อยากให้ลืมตัวว่าเจ้าของเคยทุกข์เคยยาก เคยบ่มีสิกินมาแต่เก่า บ่อยากให้เอาไปเล่นจนหมด ตรงนี้เข้าใจความรู้สึกตรงนั้น แต่ต้องคิดว่า คนเฮาน่ะนะครับ เพิ่นก็ต้องมีลิมิตของเพิ่น บ่แม่น โอ้ ตอนนี้ข้อยมีหลายแล้ว ลูกข้อยหาได้มื้อส่ำนั้นส่ำนี้ ข้อยสิใส่กับตัวนี้ มันบ่แม่น จั่งซั้นน่ะ ผมบอกได้เลย บ่ได้อยู่มาฮอดปานนี้ดอกครับ นะครับ บ่ได้อยู่มาฮอดปานนี้ดอก เพราะว่าหยัง เพราะว่ามีคนจับจ้อง มีคนอันนี้อยู่แล้ว แต่แม่หน่อยน่ะ ผมบอกตรงๆ เพิ่นเป็นคนที่มีดวงทางนี้ เป็นคนที่มีดวงทางนี้ แต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิ เอิ้นหยังเกาะ เล่นจนอันนี้นะ นานๆ เพิ่นได้เล่นเทื่อ เพิ่นได้ทะเบียนรถใหม่มา เพิ่นก็อยากซื้อเบิ่ง พอดีมื้อที่ได้มาก็คือวันที่ 15 เพิ่นก็ลองกับอันของลาวเบิ่ง ถืกเต็มๆ นะครับ แล้วก็โตเก่านี่แหละก็เลยมาอันใส่กับอันไทยเบิ่งก็เต็มๆ อีกนะครับ ก็เลยดีใจจนตัวโดดโด่งๆ จนมีคนอิจฉานี่แหละ มาคอมเมนต์ว่าเพิ่น ก็สิบ่ให้ดีใจจั่งใด แต่ผมเป็นคนเมืองแท้ๆ นะครับ ผมบ่ได้เงินนำจักสลึง ผมก็ยังดีใจนำลาว น้ำตาไหล น้ำตาย้อย น้ำตาซึมนำลาว จนหัวใจสิวายนำลาวพู้นล่ะนะครับ ก็อยากให้คนที่เพิ่นคอมเมนต์เนาะ คิด ท่านเจ้าฮู้ คิดลักษณะนั้น มันก็เป็นผลดีคือกัน มันก็เป็นสิ่งที่ดีคือกัน เพียงแต่ว่าบางอย่างน่ะ คำเว้า การใช้คำเว้าการหยังมันหนักเกินไป ผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งที่เพิ่นก็คอมเมนต์ลักษณะเดียวกันนี่แหละ แต่เพิ่นบ่ได้ตำหนิแม่หน่อย บ่ได้ตำหนิผู้ใด คือว่าเล่นเลขเล่นหวยก็อย่าให้หนักหลายเด้อนะ ดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่ จั่งอย่างนี้น่ะดี คือว่าบ่ให้หมกมุ่น บ่ให้อันนี้นะ จั่งซั้นก็คือเป็นการ เอิ้นหยัง เตือนสติ แบบนั้นน่ะดี ตัวนี้คือว่ามาด่าเขาเลยนะ มันก็เกินไปน่ะ เจ้าสิไปเป็นเจ้าของชีวิตเขาบ่ สิไปวุ่นวายกับชีวิตเขาหยังคักแน่แท้นะครับ เพิ่นก็บ่แม่นเด็กน้อย พอสิว่าบ่ฮู้ว่า แต่ก่อนเคยทุกข์เคยยากมา ตอนนี้มีแล้ว ข้อยอยากใช้เงินจั่งใดก็ได้ มันบ่แม่น ลูกข้อยมีเท่านั้นเท่านี้ ลูกข้อยหามาได้เท่านี้ ข้อยต้องใช้เท่านี้ มันบ่แม่น อันความคิดจั่งซั้นคือความคิดเด็กน้อยนะครับนะ เพิ่นก็มีผู้ดูแล มีอันนั้น อันคอยให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำอยู่ บ่แม่นว่าอยากใช้จั่งใดก็ใช้ อยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดนะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ